มีเรื่องนี้ครับทุกท่านไปดูเป็นเจ้าของร้านขายทุเรียนขับฟอร์จูนเนอร์ กลับ จากจันทบุรีนะครับแล้วก็มีภาพนี้มานะครับ นี่กำลังขับรถกลับจาก
อืม
จันทบุรีครับ ดูดิครับแล้วก็กลายเป็น ล้อเลอะกระเด็นนะครับชิ้นส่วนรถ
โอ้
นี่ล้อข้างหนึ่งของฟอร์จูนเนอร์ของท่านนะครับ คนขับชื่อกิติเรืองสัตย์ศรีนะครับอายุยี่สิบแปดปีมากับภรรยา ขายทุเรียนอยู่ที่จันทบุรี ปรากฏว่ารอบที่กำลังจะขับกลับเนี่ยวิ่งมาถนน สายสามสี่สี่ เส้นนี้มันจะเป็นเส้นชลบุรีแกลง มาตรงจุดตรงอำเภอหนองใหญ่ ปรากฏว่าเกิดอุบัติเหตุ คุณธงชัยนินพันธ์คนนี้เป็นคนขับรถบรรทุกคือแกมีความสำคัญกับเรื่องนี้ตรงที่ว่าคุณธงชัยเนี่ยแกเป็นเจ้าของกล้องวงจรปิดที่ท่านดูไปเมื่อกี้อ่ะ คือแกขับมาแล้วแกบอกว่าฟอร์จูเนอร์คันนี้ ทีแรกมาข้างหลัง
อืม
แล้วตอนจังหวะเสียหลักเสร็จแล้วแซง
ค่ะ
มาแซงตอนจังหวะเสียหลัก แล้วก็ไปชนกับต้นไม้เข้า คุณกิติคนหนึ่งภรรยาคนหนึ่งมากับรถคันนี้ บาดเจ็บสาหัส
อืม
ก็ดูสภาพรถสิครับท่าน โอ้นี่น่าเป็นห่วงมากนะครับเสียงคนที่เป็นเจ้าของกล้องหน้ารถนะครับขับรถบรรทุกครับ
ผมนำหน้ามาครับ แล้วเขาเสียหลักจากฝั่งขวาปาดหน้าฝั่งซ้ายผมปาดหน้าผมแล้วก็มาชนต้นไม้
อ๋อ
แล้วก็ชิ้นส่วนอะไรก็กระเด็นโดนหน้ารถผม
อ่า อ๋อก็คือทีนี้
แล้วผมก็กลับมาดูก็เห็นผู้ชายเลือดออกกกหูคนหนึ่งแต่ว่าผู้หญิงที่ผมไม่รู้ว่าอยู่ในรถ
อืม
อืม ยูยี่เลยนะคะ
อืม
คนขับรถบรรทุกนี่สองรอบเลยรอบแรกนี่เขาก็พุ่งข้ามเลนไปชนกับ ต้นไม้นะ
อ่ะ
และอีกรอบหนึ่งก็คือชิ้นส่วนของรถเนี่ย โดยเฉพาะล้อรถมันก็กระเด็นมาใส่หลบได้ทันนะคะ ไม่งั้นก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนได้
นี่เป็นอุบัติเหตุมาจากแถวๆจันทบุรีนะครับ